เห็นแค่หน้ากากเวลาคนใส่หน้ากากแค่นั้นค่ะ ไม่รู้ว่าพรานบุญในความหมายของ จริง ๆ แล้วมันเป็นแบบไหน คืออยากมาสัมผัสด้วยอยากมาเห็นด้วยว่าวัดนี้เป็นแบบไหน เพราะว่าใน TikTok มันก็สวยอยู่แล้ว คืออยากมาเห็นของจริงมากกว่า
ผ้าขาวม้าจะเป็นสัญลักษณ์ของพรานบุญเพราะว่าเวลาเขาออกโรงออกอะไรคือจะใส่แต่ผ้าขาวม้าถึงก็เลยให้ผ้าขาวม้าเป็นสัญลักษณ์แห่งพรานบุญ
ยิ่งนับวันนะคะ เรื่องราวความนับถือที่มีต่อพรานบุญยิ่งแผ่ไปค่ะ และทำให้วัดยางใหญ่ในอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นอีกหมุดหมายของการเดินทางมากราบไหว้ค่ะ สังเกตว่าทั้งวันเลยนะคะ จะมีคนเดินทางมาไม่ขาดสายเลย เพราะว่าระยะหลังค่ะ มีคำตามท้ายพรานบุญว่าพรานบุญหนุนทรัพย์ แต่ที่จริงแล้วเรื่องราวของพรานบุญมีมากกว่านั้น และเป็นศรัทธามายาวนานค่ะ แม้เป็นเพียงครั้งเดียวที่คำขอสำเร็จผล หากคู่ของอมรศักดิ์ศรีและคณพรอักษรเงิน ก็เดินทางมาสักการะตาพรานด้วยพานหมากพลู พร้อมกับผ้าขาวม้าตามจำนวนที่บอกบนไว้ เป็นธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่แรกสร้างรูปปั้นพรานบุญขึ้นที่วัดยางใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ริเริ่มจากเจ้าอาวาสพระครูวินัยทรณัฐาสันสิทธิยาโน หรือท่านสตางค์โดยไม่มีรูปต้นแบบ มีเพียงหน้าพรานหรือหน้ากากพรานบุญจากโรงโนรา ส่งให้ช่างปั้นขึ้นตามนิมิตและจินตนาการ เพียงไม่กี่ปีจากนั้นศาลาตาพรานบุญก็เป็นหมุดหมายของนักเสี่ยงโชค มาเสาะหาหน้าพรานไปบูชา เพราะเชื่อว่าเป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์ เสริมเมตตาของคนปักใต้ เนื่องจากสืบเชื้อสายโนรามาจากต้นตระกูล หรือมีครูหมอโนราตาพรานอยู่ในความเชื่อ
ปัจจุบันคือเน้นในเรื่องของโชคลาภกันที่ขอตามภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็ความเป็นไปของสังคม แต่ถ้าโดยปกติก็คือขอได้ทุกเรื่อง แต่อยู่ที่เจตนาของผู้ขอ แต่พื้นฐานของคนที่ศรัทธาจริงๆเนี่ย ศรัทธาตาพรานเนี่ย ในอดีตเนี่ยไม่ได้มีหน้ากากพรานทุกบ้านที่บ้านอาตมาเนี่ย เดิมเนี่ยเขามีเฉพาะหิ้งเป็นหิ้งไม้ตอกไม้ ด้านบนก็มีเพียงแค่เขาเรียกกระสอบราดมีหมากพลู เทียน ธูปอยู่ข้างใน พอ นั้นเสร็จเขาก็ถึงเวลารอบปีที่เขาเป็นพันธสัญญาว่าจะต้องตั้งให้กินก็คือตั้งของไหว้ เขาก็ทำให้กินอะไรแบบนั้นคือจริงๆมันอาศัยความศรัทธาด้วยความเชื่อ ความเชื่อที่เขามีต่อบรรพบุรุษ
สำนวนเล่าถึงตาพรานในตำนานโนรามีหลายสำนวน